เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
มาครับคุณผู้ชมของเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับและตรงนี้ที่ผู้ยืนอยู่คือเป็นพื้นที่ของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรท่าสุด
ใช่ค่ะ
และอยู่กับประธานกลุ่มแล้วพี่หนิงนะครับพี่หนิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สินค้ามีแน่นอนแต่ก่อนจะไปถึงสินค้ามีการทำกิจกรรมมีเวิร์กช็อปด้วยบนโต๊ะนี้แบบนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ กลุ่มของเรานะคะเป็นกลุ่มที่ปลูกแล้วก็แปรรูปสมุนไพรอินทรีย์นะคะ
จ้ะ
แล้วก็มีในส่วนของส่งเสริมวัตถุดิบค่ะ
จ้ะ
ให้กับโรงพยาบาล แล้วก็ตัว ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ รวมทั้งสกัดน้ำมันหอมระเหย
ฮะ
อย่างเช่น โรงพยาบาลที่ใกล้ก็คือโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
เขาก็จะมีในส่วนของการดูแลผู้ป่วย ที่เป็นนวดบำบัดอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เราเป็นกลุ่มปลูกสมุนไพรใช่ไหมคะเราก็จะรวบรวมจากกลุ่มสมาชิกที่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ได้ฉีดยาในพื้นที่แปลงเป็นสมุนไพรที่เป็นปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
ส่งให้ทางโรงพยาบาล
อ๋อ ให้โรงพยาบาลอา
กับอีกอันนึงก็คือลูกประคบอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
เราก็จะมีทำลูกประคบส่งโรงพยาบาลกับโรงแรมค่ะ แล้วก็มี ไปเชื่อมจากเครือข่ายที่เป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดเชียงรายแล้วก็กลุ่มโรงเรียนผู้สูงอายุของตำบลท่าสุดค่ะ
อ๋อ ครับอย่างตรงเนี้ยเป็นการเวิร์กช็อปซึ่งถ้าคุณผู้ชมมาก็คือจะได้เวิร์กช็อปอะไรบ้างครับ
ที่นี่ก็คือมีเวิร์กช็อปในส่วนของแปรรูปสมุนไพรกับผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ
ครับ
ก็จะมีลูกประคบค่ะ
จ้ะ
มียาดม DIY
อา
จากน้ำมันหอมระเหยแต่ละชนิดเนี่ยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มีในส่วนของชาสมุนไพรค่ะ
อืมอย่างตรงนี้เป็นกิจกรรมการเวิร์กช็อปการทำลูกประคบนะครับ
ประคบค่ะ
เราก็จะเริ่มจากการที่นำสมุนไพรนะครับมาปรุง
ใช่ค่ะ
ในถ้วยต่างหากของเราแล้วคุณต้องหยิบเยอะแค่ไหนอันนี้เริ่มจาก
ค่ะ หนึ่งไพรค่ะ
ไพลเท่าไหร่หนึ่งหยิบมือประมาณนี้
หนึ่งหยิบมือ ใช่ค่ะ
ขมิ้นใบเตยนะครับ
ใบเตยนี่เยอะหน่อยสองหยิบมือใช่ค่ะเพิ่มความหอม
อุ๊ยใบเตยเยอะๆเลย หอมนะครับ สังเกตว่าสมุนไพรทั้งหมดนี่ตากแห้งมาแล้วแห้งแห้งมากเลย
ใช่ค่ะ
ต้องแห้งที่สุดเลยเหรอครับเพราะอะไรฮะ
แห้งสนิทค่ะ เพราะหนึ่งก็คือการเรื่องเชื้อรากับความชื้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็สมุนไพรต่างๆนี่เขาก็จะมีสรรพคุณของเขา
ใช่ค่ะ
หลากหลายแตกต่างกันไป
ก็คือเน้นในส่วนของผ่อนคลาย
ครับ
ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่เหลือสุดท้ายเป็น
การบูร
การบูร
ครึ่งช้อนค่ะครึ่งช้อน แล้วก็ใช้มือที่เราใส่ถุงมือขยำขยำ
นี่ ขยำเข้าไปนะฮะเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะครับเนี่ยแค่คลุกก็จะได้กลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับของสมุนไพรต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บนี่ก็จะต้องห่อแล้วก็จะต้องมีมือมัด
ใช่ค่ะ
มาใช่ไหมขอเชิญเบิกตัวมือมัดเลยนะฮะ แต่พี่สุจะสอนมัดนะครับ
จับปลายผ้าทั้งสองด้านประกบกัน
จับไป ประกบแล้วปุ๊บ
ค่ะ อีกสองด้านค่ะ
เสร็จปุ๊บแล้วเราก็
รวบ
รวบอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ให้มันเป็นอย่างนี้
รวบตัวปลายค่ะ
ปึ๊บ
แล้วก็นวดเพื่อให้รูปทรงของตัวลูกประคบเป็นทรงกลมอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ นี่กลมแล้ว
ต่อไปจะเป็นการมัด
สอดเข้าตรงนี้ค่ะ
สอดเข้าไป
แล้วก็ดึงค่ะ
ดึง นี่คุณผู้ชมครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถือไว้
ลูกประคบของพุนะครับมันจ้อยจังเล็กจังเลย เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมก็จะได้ลูกประคบแบบนี้
ใช่ค่ะกลับบ้านใช่ค่ะ
กลับบ้านไปเลย ค่าใช้จ่ายต้องยังไงฮะ
ถ้า เวิร์กช็อปต่อท่านนะคะหนึ่งท่าน 70 บาทค่ะพร้อมลูกประคบกับใช่ค่ะใช่
หอม ตอนหนึ่งหัวเหรอหนึ่งคน 70 บาท
ใช่
ได้ลูกประคบ
ใช่ค่ะแต่อยากให้มาเป็นหมู่คณะก็คือกรุ๊ปละ5 คน10 คนอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
นอกจากเวิร์กช็อปต่างๆที่มีเยอะแยะหลากหลายให้เลือกสรรแล้วนะครับยังมีสินค้าของทางกลุ่มด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผู้จะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างพร้อมขายไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปขายผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชน
แปรรูปสมุนไพรท่าสุดค่ะ
โอ้โห ไปครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับเริ่มจากอะไรก่อนที่เอาแบบราคาน้อยไปมาก
น้อยไปมากน้อยไปมากเริ่มต้นที่ยาดม
ยาดมเล็กๆน้อยๆน่ารักตะมุตะมิแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจุดเด่นของท่าสุดเฮิร์บก็คือเรามียาดมสมุนไพรตามธาตุเกิดค่ะ
อ๋อ
ดินน้ำลมไฟแล้วแต่เดือนเกิดของเราค่ะ
ครับ ความต่างมันคือยังไงครับธาตุไฟธาตุลม
ความต่างคือน้ำมันหอมระเหยที่เราใส่ตามแต่ละธาตุค่ะมีความแตกต่างกันค่ะ
จ้ะ
อย่างเช่นธาตุดินอย่างเงี้ยค่ะธาตุดินก็คือคนที่เกิดเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาอย่างเงี้ยค่ะธาตุดิน <laughs>
ครับ โอ้ ธาตุดิน เดือนธันวานะครับธาตุ
ธาตุดินเราจะใช้น้ำมันหอมระเหยไพลเป็นส่วนประกอบ
โอ้หอมสดชื่นมากเลยนะครับอันนี้ธาตุดิน
ใช่ค่ะเพราะเราสกัดเองใช่
ธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟก็จะแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากซื้อกระปุกเดียวแบบนี้นะครับ35 บาท 2 กระปุก50ถ้า 4 กระปุก 100นอกจากเป็นกระปุกเล็กๆแล้วยังมีเป็นเหมือนเป็น
ใช่ค่ะ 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 พิมเสนค่ะ
จ่าพิมเสนนะฮะ
พิมเสนจากดอกไม้5 ชนิดค่ะเขาเรียกเกสรทั้ง5
อ๋อนี่มีดอกมะลิพิกุลบุญนาคสารพีและ
พิกุลบุญนาคสารพีบัวหลวงค่ะ
บัวหลวงขายยังไงจ๊ะ
อันละ60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับก็จะมีเนี่ยบอกไว้หมดเลยนะครับว่ามีดอกอะไรบ้างเปิดออกมาปุ๊บเป็นลูกกลิ้งเป็นลูกเหล็กนะครับแล้วก็ทาเลย
ทาได้ใช่ค่ะ
โอ้ยทำไมมันหอมอย่างนี้
ใช่ค่ะ กลิ่นดอกไม้อะค่ะ100 กิโลเราจะได้ประมาณไม่ถึง 20 ml
แล้วมีเห็นมีอันใหญ่นี่คืออะไรฮะ
อันใหญ่นี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดมาจากหอมเชียงรายค่ะ
จ้ะ
เดิมก็คือเราทำตัวผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าหอมเชียงราย ก็คือเป็นสมุนไพรที่นำชาอูหลงกับดอกหอมหมื่นลี้
จ้ะ
มาเป็น signature หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าสมุนไพรของเชียงรายนะเรามีชาอูหลงที่เป็นพืช GI แล้วเราก็ต่องานวิจัยค่ะกับอุตสาหกรรมเรื่องการพัฒนาไปสู่มาตรฐาน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันที่เป็นลูกกลิ้ง
กลิ่นนี้จะเป็นหลอดก็จะเป็นพิมเสนเป็นน้ำมันเป็นลูกกลิ้งแต่ว่าถ้าอยากใช้แบบดม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นกระปุกแบบนี้
ใช่ original
สดชื่นมากครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นหอมเศรษฐีค่ะ
จะอารมณ์แบบดอกไม้หน่อยดอกไม้แห้งๆนะครับกระปุกละ100
ใช่ค่ะ
บาทนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีหอมเศรษฐีกลิ่นหนึ่งก็จะเป็นกลิ่นออกดอกไม้หน่อยเป็นดอกไม้แห้งนะ
ค่ะ ใช่
ส่วนถ้าใครชอบทางแบบกลิ่นสมุนไพรสดชื่น
หอมหมื่นลี้
หอมหมื่นลี้
หอมแต่ไกล
ก็จะเป็นหอมเชียงรายแล้วก็สีเขียวๆนี่คืออะไรจ๊ะ
ใช่ สีเขียวๆนี่จะเป็นใช่ค่ะ
เป็นยาหม่องเหรอ
เป็นบาล์มนวด แล้วก็มีกลิ่นตะไคร้หอม
กระปุกละ
100 บาทค่ะ
100 บาทเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ก็จะมี
น้ำมันนวด เวลาเรานวดประคบอะค่ะ นอกจากตัวลูกประคบแล้วเราก็จะมีน้ำมันนวดผ่อนคลายได้ดี แล้วก็เวลานวดก็จะลื่นสบายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อซื้อไปคู่กันเป็นเซ็ตขวดละ100นะครับน้ำมันนวดนะครับส่วนลูกประคบ50 บาทก็เป็นเซตนี้ 150ถ้าคุณผู้ชมอยากซื้อลูกประคบไปอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ
150 บาท ใช่ค่ะ
มี2 ไซส์ไซส์เล็ก50 บาทไซส์ใหญ่หน่อย
80 บาทค่ะ
80 บาทนะครับใหญ่เล็กต่างกันที่อะไรครับความสะใจหรือว่า
ปริมาณการใช้กับพื้นที่ผิวค่ะสมมติว่าเรานวดแค่แขนค่ะ
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นนวดหลังก็
อ๋อต้องใช้ใหญ่ๆหน่อย
เป็นใหญ่ๆใช่ค่ะ เพราะพื้นที่ผิวสัมผัสในการนวดตัวสมุนไพรจะได้สัมผัสได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมหลังเล็ก ก็ซื้อเบาๆราคาย่อมเยา 50 บาทก็ได้
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมยังไม่หมดแค่นี้นะครับ
เรามีอยู่2ตัวก็คือพอกตากับประคบตาค่ะ
ครับพอกนี่คือเราก็จะแกะซองออกมาแล้วคือต้องยังไงนะครับ
ก็ผสมน้ำหรือว่าผสมไข่ขาวอย่างเงี้ยค่ะ
ผสมน้ำ จ้ะแล้วก็พอกเลย
พอกค่ะ ใช่
แต่ถ้าอยากสะดวกหน่อยมาทางนี้เลยนะครับเป็นสมุนไพรประคบตา
ประคบตา
แช่น้ำร้อนเสร็จปุ๊บพออุ่นปุ๊บประคบอย่างนี้เลย
5-10 นาที
ในนี้จะมีอะไรอยู่ในนี้บ้างครับ
มีบัวบกชาอูหลงค่ะ
ฮะ
แล้วก็มีในส่วนของ ฟ้าทะลายโจรค่ะ
คือทั้งหมดที่อยู่ในนี้จะเป็นฤทธิ์เย็น
ใช่ค่ะใบเตย
ทั้งหมดเลยนะครับมีใบเตยด้วยนะฮะ แช่ร้อนแล้วก็พอกเลย 10 นาที พอออกมาปุ๊บตาใสเลย ถุงละ 80 บาทนะครับ มีด้วยกัน 2 ชุด นอกจากนี้นะครับ สมุนไพรแช่เท้าก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถุงละ80 บาทเหมือนกัน
ถุงละ 80 บาทเหมือนกันนะครับโหมีผลิตภัณฑ์หลากหลายเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ลองอุดหนุนกันนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆด้วยใช่ไหมครับพี่หนิง
ใช่ค่ะในเซตของเราก็จะมีแช่เท้ามีนวดแล้วก็มีประคบตาค่ะเราคิดเป็นเซตนะคะ2
ครับ
ชั่วโมง500 บาทค่ะต่อคนหนึ่งท่านค่ะ
ต่อ 1 คน แล้วถ้ามาเป็นทีมได้ไหมฮะหรือว่า
มาเป็นทีมเราขอแจ้งล่วงหน้าก่อนค่ะ5
ครับ
คนถึง10 คนเงี้ย
ถ้าคุณผู้ชมสนใจ เดี๋ยวผู้จะฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่หนิงมากนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ 6 โมงตรงหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แห่งนี้สำหรับวันนี้พลุกับพี่หนิงไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.